ที่ร้าน Tendon Kohaku เนี่ยค่ะทุกคนร้านเขาเนี่ยจริงๆอ่ะดังเรื่องเกี่ยวกับแบบข้าวหน้าด้งค่ะ จะเป็นเหมือนข้าวด้งเทมปุระต่างๆ เส้นอูด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเบลวิลใน Seattle ของเราเนี่ยไม่มีร้านไหนมัทฉะเข้มข้นเท่าแบบว่าร้านนี้แล้วณตอนนี้ที่โมเคยไปลองกินมานะ แบบถูกใจสุดๆเลยอืมมีเนื้อมัน อันนี้อันนี้เราตักไปมาอ๋อข้างบนมันจะเป็น top ด้วยคัสตาร์ดข้างล่างจะเป็นเนื้อมันเผาแล้ว อ๋อลองกินคู่กันนะ โอเค ทุกคน นี่พยายามแต่งแล้ว แต่ด้านที่สวยที่สุดก็คือด้านหลังจ้ะ number one นี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับโมอีกแล้ว ตอนนี้เราพามาหาของกินอะไรอร่อยๆกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองเบลวิลค่ะ รัฐวอชิงตันค่ะ วันนี้โมจะพาทุกคนนะคะ มากินร้านอาหารที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานเลยค่ะ ชื่อว่า Tendon Kohaku นี่เอง ร้าน Tendon Kohaku นะคะ จะเป็นร้านที่ขายข้าวค่ะ เป็นหน้าด้งเทมปุระ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมากินนะคะ เราจะไม่ได้มากินข้าวค่ะ แต่เราจะมากินขนมหวานของที่นี่ ซึ่งนั่นก็คือมงบลังมัทฉะค่ะ รวมถึงว่ายังมีขนมหวานอีกต่างๆ มากมายนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะโมจะต้องไปต่อคิวก่อน เพราะว่าตอนนี้คิวยาวมากๆเลยค่ะ แต่ขอบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโมเนี่ยเคยลองมากินแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอไปกินพร้อมกันเลยนะคะ ตามโมมาเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะทุกคนพนักงานเขาบอกว่าให้เราอย่างแรกถ่ายรูปก่อน หลังจากนั้นเขย่า ให้เห็นพุดดิ้งเด้งๆ นี่
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
และหลังจากนั้นก็คือให้วาดรูป อันนี้เขาบอกว่าเหมือนเป็นสีผสมอาหารใช่ไหมกินได้ ก็มีพู่กันจิตรกรน้อยได้เริ่มขึ้นแล้วตอนนี้ อันนี้ครั้งแรกเลยที่กินอันนี้ ที่โมเคยมากินก็คือเคยกินตัวมงบลังของเขาค่ะ มัทฉะเข้มข้นมากๆถูกใจมากๆ วันนี้ก็คือที่กลับมาเนี่ยก็คือตั้งใจจะมากินมัทฉะวาดเป็นอะไรอะแมวเหรอ แมวน้ำเหรอ จิ้มจิ้มเลย อืมวิมือสั่นนะจิ้มจิ้มเลยทำเป็นอะไรหนวดแมวเหรออ้าย ไม่ค่อยเหมือนแมวเลยอะ รู้เลยนะจ๊ะ ไม่ใช่คนจีน เขียนพู่กันไม่เป็น เอ้ย ไม่ได้แล้ว น่ายิ้ม น่ายิ้ม เอ๊ะ น้องยิ้ม ข้างหลังเขียน number one Thai เอาใจสุดๆ ลงยันให้เจ้าของช่องจ้างถ่ายต่อเรื่อยๆ
อาจารย์ สักให้ผมที เสือซ่อนเล็บแต่ผมไม่เอาอ่ะขอเป็นช้างซ่อนงาสักให้เด็กมันดู
สุดยอดที่สวยที่สุดคือ number one รู้เลยว่าตั้งใจขนาดไหน รู้เลยว่าขยันทำงานขนาดไหน อร่อย พี่ชอบนี้มากเลย ข้างใน อ๋อ ข้างในเป็นมัทฉะโอเค
ที่รัก ซื้อของที่ส่งไปให้หรือยังคะ เดี๋ยววันหยุดเนี้ยจะทำอะไรอร่อยอร่อยให้ทานนะ เสียงอะไรอ่ะ ที่รัก
เรียบร้อยแล้วจ้า โอ้
เป็นไงล่ะ ง่ายเร็วสะดวกที่แมคโขงมาร์เก็ต ดอท คอม สั่งเลย
ทุกคนคะโมขอ recommend เลยค่ะ ตัวไอติมนะคะ มงบลังมัทฉะ soft cream ตัวเนี้ยอร่อยมากๆ คือโมอ่ะเคยมากินแล้วครั้งนึงแล้วโมก็รู้สึกว่าแบบ ในเบลวิลใน Seattle ของเราเนี่ยไม่มีร้านไหนมัทฉะเข้มข้นเท่าแบบว่าร้านนี้แล้วณตอนนี้ที่โมเคยไปลองกินมานะ แบบถูกใจสุดๆเลย แล้วก็ไม่หวานมากด้วยแบบว่าเข้มๆแล้วก็หวานน้อยแบบ love นี้เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะ ทุกคน ความเข้มนี้ happy มาก อันนี้ให้ดูไอติมให้ดูไอติม อันนี้ให้ดูความเข้มข้นของไอติมทุกคนมันแบบ หยุดกินไม่ได้เลย อุ๊ย อุ๊ย อร่อยมากๆ อันนี้คือทีเด็ด ความเข้มข้นอยู่ตรงตัวมงบังเนี่ย อุ๊ยเสียดายอ่ะร่วงอ่ะ ต้องรีบกินแล้ว อ่า อร่อยมาก ทุกคนคะ และนี่ก็คือ sweet potato crème brûlée ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งตัว top ของเขา เราจะมาลองกินกัน มันดูน่ากินมากเลยอะ อืม สุดยอด อร่อยมาก ทุกคนมันคือแบบเหมือนแบบว่า วานิลาคัสตาร์ดนะคะ ผสมกับมัน แล้วก็โรยด้วยเนี่ยน้ำตาลเคลือบน้ำตาลแบบ crème brûlée อะ มันจะแบบหวานหวานนัวๆ อันนี้สำหรับคนที่ชอบหวานนะ ถ้าถ้าใครไม่ชอบหวานอาจจะแบบหวานไปนิดนึง แต่มันก็อร่อยนะ เพราะโมเป็นคนชอบมันเผา แล้วก็อันนี้ อัน อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ เหมือนโยเกิร์ตเลย อ๋อ ไอติมวานิลา <laughs> มากับซีเรียล กินเพลินๆ ถ้าถ้าคู่กับไอติมมัทฉะ เหมือนมันน่าจะตัดกันได้ดีกว่านี้ อืม แต่พอกินกับซีเรียลอ่ะ มันเพลินมากเลยนะ มันกรุบมากเลย อืม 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 อร่อย แต่หวานไปหน่อย เพราะฉะนั้นยังให้มัทฉะเป็นที่หนึ่งในใจ อืม มีเนื้อมัน อันนี้ อันนี้เราตักเลยนะ อ๋อ ข้างบนมันจะเป็น top ด้วยคัสตาร์ด ข้างล่างจะเป็นเนื้อมันเผาแล้ว อ๋อ ลองกินคู่กันนะ โอเค โอเค อันนี้เพลินๆอยู่ ทุกคน ไม่สวยหรอก <laughs> แต่ว่า แต่ว่าก็ภูมิใจที่แต่งออกมาได้ขนาดนี้ ปกติก็คือมันจะแย่กว่าที่คิด นี่พยายามแต่งแล้ว แต่ด้านที่สวยที่สุดก็คือด้านหลังจ้ะ number one นี่ ทุกคนคะ อันนี้ก็คือ Coconut Bouncing Cat Pudding อ่า กิน กินจากไข่มุกก่อน สงสารน้อง อันนี้โบบ้า อันนี้โบบ้า เพลินๆดี หวาน หวาน แล้วใครชอบกินนะ น่าจะชอบ ขอตัดน้องแบบข้างหลังแล้วกันนะ มันเสียดายน้อง อร่อย เหมือนกินแบบมะพร้าวพุดดิ้ง เหมือนคล้ายๆวุ้นกะทิ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่หวานเท่าวุ้นกะทิ ออกแนวมันมากกว่า อืม เหมือนวุ้นกะทิเลย เพลิน หอมมันมะพร้าว อืม เดๆอ๋อ เขากินกับพุดดิ้งให้มัน เอ้ย ไม่ใช่เขากินกับพุดดิ้ง เขากินกับอะไรนะ โบบ้า เออ ให้มันตัดแบบว่าหวานมัน อืม โอ้ยพอกินคู่กันอร่อย อร่อย อร่อย เพลินอะ น้องเอาไปครึ่งตัวแล้ว อืม อร่อย อันนี้เขาบอกว่ากินได้นะคะ แต่เราไม่รู้เราจะกินทำไม เปล่าๆ เอาไว้วาดรูปอย่างเดียวพอ เหมาะสำหรับใครที่อยากเป็นจิตรกรน้อย ก็มาสามารถรังสรรค์ได้ตามที่ต้องการ อืม อร่อยมากๆทุกคน happy สุดๆ ที่ร้าน Tendon Kohaku เนี่ยค่ะทุกคนร้านเขาเนี่ยจริงๆอ่ะดังเรื่องเกี่ยวกับแบบข้าวหน้าด้งค่ะ จะเป็นเหมือนข้าวด้งเทมปุระต่างๆ เส้นอูด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเขาก็คือเปิดมาแบบว่าหลายประเทศมากเลยนะคะ สิงคโปร์ มาเลแวนคูเวอร์ก็มี แล้วก็ล่าสุดที่มาเปิดที่อเมริกาก็คือเปิดที่เบลวิลเนี่ยแหละ แล้วก็จะเป็นร้านสไตล์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ cozy Japanese แบบกินง่ายๆกับเพื่อนกับครอบครัวหรือว่าแบบจะมาแบบกินแบบมาเดทก็ได้ ร้านก็คือน่ารักแบบเนี้ยเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย ก็อยากให้ทุกคนน่ะลองมากินกันนะคะ แนะนำ recommend เลยก็คืออาหารคาวก็อร่อยดีเลยแหละที่โมเคยกิน แต่วันนี้คือด้วยความที่เคยมาลองกินอาหารคาวแล้ว ก็เลยตั้งใจว่าแบบอยากจะลองกินอาหารหวานแบบว่าหลายๆอย่างของที่นี่เพราะมีคนบอกว่าอาหารหวานเขาก็อร่อยเหมือนกันพวก Desert อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะไอติมที่โมบอกไอติมมัทฉะอ่ายังไงทุกคนก็มาลองกินดูนะคะ แล้วก็มาบอกหน่อยว่าอร่อยกันจริงหรือเปล่าตามที่โมแนะนำหรือเปล่านะ ส่วนครั้งหน้านะคะ โมจะพาทุกคนไปกินร้านอร่อยๆไปคาเฟ่ที่ไหนหรือว่าร้านบรรยากาศดีๆแบบนี้อีก เดี๋ยวไว้ติดตามชมคลิปต่อไปกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จะไปกินต่อแล้ว